สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ดาวศุกร์ย้ายวันดีครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ลัคนาราศีพฤษภดวงดีส่งผลให้ชัยชนะเป็นของคุณอุปสรรคปัญหาหมดไป โชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปี แถมเปิดวาร์ปเลขดีนำโชคในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ดาวศุกร์เนี่ยขอ อธิบายหน่อยนะ เพราะว่าคลิปนี้จะเน้นที่ดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์เนี่ย ถือว่านอกจากพระจันทร์กับพระอาทิตย์แล้วก็มีดาวศุกร์นี่แหละ ที่ ผู้คนตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่เริ่มเดิมทีที่มีวิชาโหราศาสตร์มานับพันนับหมื่นปีเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยถ้าในยุคของวัฒนธรรม อารยธรรมเมโสโปเตเมียลุ่มน้ำไทกรีสยูเฟรติสเนี่ยนะอารยธรรมแรกของโลกเนี่ยนะ เขาจะนับถือเทพีอิสตานะครับซึ่งก็คือดาวศุกร์เป็นเทพีแห่งกิเลส ความสุขทางโลกเงินทองความอุดมสมบูรณ์ความรักเรื่องของเซ็กเรื่องของ เหล้าเรื่องของสุราต่างๆคือต้องมองแบบนี้นะ เป็นหมื่นๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ความสุขของมนุษย์ที่ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก เหมือนทุกวันนี้ ความสุขคืออะไรกินอิ่มนอนหลับ ถูกไหม มีใช้สอยมีเงินทุกอย่างแค่นี้ก็พอแล้ว ฉะนั้นเทพีอิสตาหรือว่าจริงๆแล้วก็คือดาวศุกร์เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนสิ่งเหล่านี้ ถูกไหมครับ ความสุขทางโลกมีเงินทองความอุดมสมบูรณ์รวมทั้งการเกษตร การผลิตอาหาร ทำไมถึงเกี่ยวกับเหล้าเพราะ เมื่ออุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการอาหาร ก็มีของเหลือที่จะเอามาทำเป็น ของหมักดอง ของถนอมอาหาร นะไม่ว่าจะเป็นข้าวนะไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็เอามาหมักทำเป็นเหล้าเป็นสุรา เมื่อมีความเขาเรียกว่าเมื่อมีความสุขมีอะไรเนี่ยก็เกิดกำเนิดความรักกำเนิดเซ็กบุตรหลานสืบต่อเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นับถือกันตั้งแต่นู่นน่ะอารยธรรมแรกของโลก มีสุริยะเทพนะมีจันทราแล้วก็มีอิสตานี่แหละนะครับที่เป็นตัวแทน สังเกตไหมล่ะอันนี้คือรูปที่เจอเห็นไหมก็สังเกตว่าจะเป็น มนุษย์ผู้หญิง แต่ข้างล่างเนี่ยรู้สึกขาจะเป็นนกเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเหมือนซาตานนะเนี่ยอันนี้เป็นมวยผมหรือเป็นงูก็ได้นะแล้วแต่คนจะมองนะครับ อ่ะ ถัดมายุคกรีกใกล้เข้ามานะก็เป็นเทพีอโฟไดต์หรือว่าวีนัสยุคกรีกเราเรียกอโฟไดต์ ยุคหลังมาเรียกว่าวีนัส วีนัสนี่คือโรมัน นะแต่กรีกนี่คืออโฟไดต์คือองค์เดียวกันก็คือดาวศุกร์นี่แหละ เกิดจากฟองทะเลคลื่น นะเป็นเทพีที่เรียกว่าถือว่าเป็นเทพีที่สวยที่สุดในบรรดาเทพกรีก ขนาดซุดยังเหล่แล้วเขาประกวดกัน ประกวดเทพีกันเนี่ย นะประกวดว่าเทพีที่ไหนสวยที่สุด มีแข่งกันเข้ารอบสุดท้ายมา3คน คือเฮล่าเมียของซุดอโฟรไดต์และก็อาทีนา อาทีนานี่ คือ ซุดเนี่ยตัดสินยังไง เพราะอโฟรไดต์สวยที่สุดแต่มันพูดไม่ได้เพราะเมียก็เข้าประกวด เฮล่าไง อาทีนานี่ก็เป็นเทพผู้หญิงแต่เป็นเทพผู้หญิงเทพีแห่งชัยชนะ ถ้า อาทีนาไม่เข้าข้างเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามก็จะไม่สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคได้แม้แต่ซุดเองก็ตามฉะนั้นซุดก็เกรงใจอาทีนาเกรงใจเฮล่าซึ่งเป็นเมีย แต่ว่ามองด้วยตาเนี่ยอโฟรไดต์คือสวยที่สุด ตัดสินไม่ได้ซุดก็เลยโยนไปให้มนุษย์คนหนึ่งนะเป็นเด็กเลี้ยงแกะอยู่บนเขา ชื่อว่าปารีส ต้นกำเนิดเมืองปารีสเมืองปารีสของ เมืองหลวงฝรั่งเศสนี่แหละ สามเทพีก็ติดสินบน ใช่ไหมติดสินบนให้ปารีสเนี่ย เฮล่าบอก จะให้ครอบครอง ทั้งหมด อาณาจักรบนโลกมนุษย์เนี่ยจะให้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ส่วนอาเทนาเนี่ยก็ให้สินบนว่า จะให้ความเป็นอมตะ รบกับใครก็ชนะ ส่วนอโฟไดต์ ก็ให้สินบนเหมือนกัน ก็บอกว่า ฉันจะให้มนุษย์ ที่สวยที่สุดในพื้นปฐพี เป็นเมียเธอ ปารีสเลือกใคร <laughs> คือไม่สนอำนาจไม่สนอะไรทั้งสิ้น สนอย่างเดียวผู้หญิงเพราะอโฟไดต์ คือตัวเองก็สวยอยู่แล้วแล้วบอกว่าเนี่ยจะมอบผู้หญิงที่สวยที่สุดบนพื้นปฐพีให้ นะ ปารีสก็เอาเมียไว้ก่อนนะจริงๆมีเมียอยู่แล้วด้วยนะ เอาเมียไว้ก่อนก็คือเลือกอโฟไดต์เพราะว่าอโฟไดต์สวยที่สุดอยู่แล้วจริงๆนะ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นคือเฮเลนออฟสปาร์ตาซึ่งก็ทำให้กำเนิด เขาเรียกว่าอะไรไปตกหลุมรักเข้าทั้งที่เฮเลนออฟสปาร์ตาก็คือ เป็นมเหสีของเจ้าเมืองกรีกโอ้โห วุ่นวายสิ จึงเกิดสงครามระหว่างกรีกกับทอยสงครามเมืองทอยอ่ะที่เอาสุดท้ายเนี่ย10 ปีตีไม่ได้สักที สุดท้ายต้องทำทีว่าเป็นยอมแพ้ แล้วก็สร้างม้าไม้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็ให้ทหารแอบเข้าไปในนั้น เมืองทอยก็เลยให้ชัยชนะสงครามเอาม้าเข้าไปพอม้าเข้าไปก็ ทหาร ที่อยู่ในม้าเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยก็ ออกมาแล้วก็ไปเปิดประตูเมืองกองทัพที่ทำเป็นทีเป็นถอยไปก็กลับมาอีกรอบ ก็ตีเมืองทอยแล้วเผาเมืองทอยจนวอดวายล่ะนะครับ เนี่ย ความรักความสวยงามกิเลสตัณหานำพามาซึ่ง นะเรือหาย <laughs> โบ๊ทหายนะหรือว่าชีพหายก็ได้นะ เรือหายนะ เนี่ยเห็นไหมฉะนั้น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ มีทั้งแง่ดีแง่เสีย เราต้องใช้ด้วยการควบคุม ถัดมาถ้าเปรียบเทียบกับทางอินเดียก็คือพระแม่ลักษมีนะครับ นี่ก็เป็นตัวแทนของความรักและเงินทองนะดาวศุกร์ก็อันนี้ก็ง่ายๆซอฟๆหน่อย เข้าเรื่อง สักที <laughs> ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ ลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวท่านนะคือดาวศุกร์ ทีนี้ดาวศุกร์ของพฤษภเนี่ยจะเป็นดาวศุกร์ที่ เน้นไปในเรื่องของเงินทองนะ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของศิลปะ ความรักเงินทอง ของพฤษภเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของเงิน นะเพราะพฤษภธาตุดิน นะมีความมั่นคงหนักแน่น หรือแปลง่ายๆว่ามีความงก <laughs> นิดหนึ่งนะพฤษภ คือชอบสะสม พฤษภเป็นคนชอบสะสม นะ ต้องมีเงินนู่นนั่นนี่ คือจะเป็นคนที่ไม่ใช้จ่ายเกินตัว ฉันต้องเก็บให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวฉันเข้าไปใช้ นะเวลาใช้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละ ทีนี้ดาวศุกร์ครับ1 ธันวาเป็นวันสำคัญเลย นะเพราะ1 ธันวาเป็นวันศุกร์ ดาวศุกร์ย้ายครับในวันศุกร์ ย้ายเข้าราศีตุลเป็นเกษตราธิบดีนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าตัว กับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ พอฟังว่าอริก็อาจจะไม่สบายใจแต่ต้องบอกว่าเมื่อดาวอริเป็นเกษตรแปลว่าอุปสรรคปัญหาหมดไป ท่านจะได้รับชัยชนะ ที่แปลว่าตัวท่านจะได้รับชัยชนะ เพราะว่าดาวศุกร์คือดวงดาวประจำตัว ดาวประจำตัวของตัวท่าน เมื่อเข้าสู่ภพอริเป็นเกษตรแปลว่าเอาชนะอุปสรรคแข่งขันสอบชิงช่วงชิงนะ นักเรียนนักศึกษาชิงสอบชิงทุนขอทุนประกวดประชันขันแข่งจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีในเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะนอกจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยลัคนาราศีพฤษภท่านถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเภทสัตว์สี่เท้าวัว ปัสสาวะราศีนะครับปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา ดาวศุกร์ได้พบอริได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ครับอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเรียบร้อย ตัวเอง นะ จัดการปัญหาได้ทุกอย่างเสร็จสรรพได้รับชัยชนะ ดีมาก นะ คู่ก็ส่งเสริมเพราะดาวอังคารเนี่ยยิงมาเลยดูดีเลย นะครับ ถือว่าใช้ได้ และดาวศุกร์ ก็ตรีโกณกับดาวเสาร์ ตรีโกณกับดาวเสาร์ ซึ่ง ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในเรือนกัมมะ แสดงว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ย ไม่ได้ว่ามีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือแต่ท่าน ทำผลงาน ท่านเอาชนะอุปสรรคจนผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้เขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชา อาจจะพ่อแม่ก็ได้ ในกลุ่มของคนที่เรานับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนค้ำชูช่วยเหลืออุปถัมภ์เนี่ย เขาจะเห็นคุณงามความดีของเรา นะที่ผ่านมาอาจจะปรามาสจะทำได้ไหมวะนะ แต่พฤษภเป็นไง ทำได้ครับ เอาชนะอุปสรรคลบคำสบประมาททุกอย่าง แล้วทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ย ให้โอกาสในเรื่องของงานและความเจริญก้าวหน้า นะพฤษภเป็นไง ดูดีเลย นะและดาวและช่วงนี้การงานของท่านจะมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จอยู่แล้วในช่วงปี2ปีที่จะถึงเนี่ย เพราะ พระราหูดาวเจ้าเรือนกัมมะอยู่เรือนลาภะ ความสำเร็จ โชคลาภ ความสำเร็จ ดูดีเลยครับ มาดูเรื่องการเงินสักนิดดาวการเงินก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นไง สิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวสาม นะดาวพุธตกมรณะก็จริงครับ นะแต่มรณะวินาศเรียกว่าเสียในเสียมันไม่มีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเค กระดุมพระมรณะแปลว่ามีรายจ่ายครับ ธรรมดาช่วงนี้เดือนธันวาเนี่ย ทุกราศีไม่ต้องพฤษภหรอก นะ ทุกราศี เพราะ ช่วงปีใหม่ถูกไหมโอ้โหสินค้าก็ลดราคาจัดโปรโมชั่นไหนจะของขวัญไหนจะกระเช้าไหนจะนู่นนั่นนี่ นะ ปลายปีเขาเรียกว่ากิจกรรมมันเยอะในช่วงเดือนธันวามกรา ก็จะมีรายจ่ายเป็นธรรมดาเพราะดาวการเงิน กระดุมพระเนี่ยมรณะแต่มรณะมาวินาศ แสดงว่าไอ้รายจ่ายเนี่ยมันมีวันจบสิ้น มันคุมคอสอยู่ มันคุมอยู่ แล้วดาวที่เจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพฤหัสมาอยู่เรือนวินาศเนี่ยดาววินาศคือดาวอังคารเป็นไงได้เรือนเกษตร ได้ตำแหน่งเกษตรเข้มแข็ง และถึงปลายปีครับไม่ต้องกลัวนู่น 26-27 ธันวาคมสบาย งั้นทุกสิ่งทุกอย่างโอเค และช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะนอกจากตัวเองจะเข้มแข็งแข็งแรงนะ ยังมีเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเทวดาคอยช่วยเหลือเพราะดาวพระเกศมากุมลักษ์ แล้วแรงด้วยเพราะพระอาทิตย์เล็งพระเกศเล็งมนุษย์ยูเนี่ยโอ้โหท่านจะมีความขยันขันแข็ง เรียกว่าเอาชนะอุปสรรคได้มันคือดาวเนี่ยมันเดิน แล้วส่งความหมายไปในทิศทางเดียวกันหมด ช่วงนี้ท่านจะแบบ ไม่กลัวใครอะ คำว่าไม่กลัวไม่ได้ว่าจะไปทำร้ายหรือว่าไป ใช้ความรุนแรงนะ เป็นลักษณะของ ไม่ว่าใครที่ดูเหนือกว่าแค่ไหนท่านก็สามารถเอาชนะได้แล้วก็มีพลังเสริมพลังพิเศษ เรียกว่าถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยแข่งเนี่ยสามารถยิงกันในนาทีสุดท้ายและชนะเลยเป็นลักษณะแบบนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดูดีเลยทีเดียวแหละ นะ เนี่ย1 ธันวาถือว่าเป็นจังหวะดีในดวงชะตาที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาเนี่ยเป็นเกษตร คือเป็นเกษตรแล้วไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นภพอริ ยิ่งสำหรับพฤษภเนี่ยภพอริกลับกลายเป็นดีด้วยซ้ำ นะ กลับร้ายกลายเป็นดีกลายเป็นว่าเอาชนะอุปสรรคได้แบบเสร็จสรรพสมบูรณ์ครับ และในฐานะที่วันที่1 ธันวาเนาะคลิปนี้ก็เฉพาะดาวศุกร์นะ แต่ว่า1 ธันวาเนี่ยมันก็สำคัญ เป็นวันความหวัง เอามาฝากกัน อ่ะ1 พยก็เข้าเต็ม519 915นะครับ019ด้วยเห็นไหมไป3ตัวหน้าหรือ3ตัวหลังเนี่ยจำไม่ได้ละ อันนี้คือข้างบนนะใส่เสื้อ16 พย90ใช้ได้มันเบิ้ล9ไง เนี่ยขนาดได้เลขเดียวกันนะ เห็นไหมได้เลขเดิมนะแต่เราไม่ตัดทิ้ง เพราะสูตรเนี้ยอย่างน้อยอ่ะมันมาสัก1ตัวน้อยสุดเลยนะมา1ตัว งั้นมันไม่กล้าตัดตัวไหนทิ้งถึงแม้ว่าจะได้เบอร์ได้ตัวซ้ำเห็นไหม519เนี่ยได้ซ้ำมันก็มาจริง9กลับมาอีกรอบแต่มากับ0 0นี่ก็ของเดิม เนี่ยมีเปลี่ยนแค่612แค่นั้นเอง1ก็ไปอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วก็619เนี่ย3ตัวท้ายเห็นไหมมันเวลามันมาบางทีมันไม่ได้มาแบบ ข้างบนใส่เสื้ออย่างเดียวอ่ะบางทีมันไปโผล่ตรงอื่นได้ ฉะนั้นก็ต้องใส่เสื้อไงใส่เสื้อใส่กางเกง ใส่รองเท้า ออกเดินออกวิ่งออกกำลังกายถูกไหม อ่ะ1 ธันวามาเลย นี่ก็สูตรเดิมครับใส่เสื้อนะ มี8มี7มี1มี2มี5มี6ผมถูกใจ256นะ256เพราะเขาทำมุมสวย นะทำมุมฉากกันเนี่ย256เนี่ยทำมุมฉากกัน มีโอกาส นะเพราะว่าแม่ธาตุไฟแม่ธาตุน้ำแม่ธาตุลม นะขาดแม่ธาตุดินไปนิดเดียวเอง นะครับแต่เนี่ยดูดีแล้วคำนวณมาแล้วมันได้ตรงเลขนี้พอดีนะครับ ใครชอบ256ได้นะ แล้วก็อย่าลืมกลับนะ <laughs> เวลาวิ่งนี่ต้องกลับตัวด้วยนะ หรือว่าชุดใครบอกอุ้ย2ตัวก็พอละขอให้เน้นๆจริงๆก็อยากให้จับแค่2ตัวนั่นแหละนะครับ เนี่ย82 75 16อีกชุดหนึ่งที่ผมชอบติดใจนะคือ116เพราะกลัวมันจะมีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง ก็เลยเผื่อไว้นะ116เพราะว่าดาวศุกร์ย้ายอ่ะ6มีโอกาสมาสูง วันศุกร์ด้วยถูกไหม แล้วมันเป็นยามอาทิตย์งั้น16มีโอกาส อันนี้ข้างบนนะใส่เสื้อ ข้างล่างไปแล้วนี่14นะครับ อ่ะอันนี้ไว้พิจารณาไม่ต้องดูตามท่านเอา6ตัวนี้เอาเลขที่ชอบเอาเลขที่ใช่เอาเลขที่ถูกใจ จับคู่กันไปสัก2ตัวแล้วก็ ออกเดินออกวิ่งเอา ก็ถือว่าเป็นนะโชคลาภที่มาฝากกัน สูตรนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันล่ะคำนวณมานะ อย่างที่บอกอะสถิติมันก็คือมันไม่เคยไม่หลุด มันไม่เคยแบบหลุดไปจนแบบหมดอะอย่างน้อยมา1ตัวแย่สุดคือ1ตัว นะครับก็ขอให้โชคดี อ่ะถ้า1ตัวตัวไหนดีอ่ะ นี่ก็เลือกไม่ถูกนะ เชียร์6ไว้ก่อน เชียร์6ไว้ก่อนถ้า1ตัวนะแต่พวกเนี่ย16เนี่ยจับเป็นคู่ๆแบบเนี้ย16แล้วก็ไป2ทาง75ไป2ทาง82ไป2ทางอย่างนี้ก็ได้ หรือใครบอกไม่ชอบฉันชอบ87ฉันชอบ71ฉันชอบ15ฉันชอบ26ได้หมด จับให้ถูกใจดูเลขที่มันตรงกับจริตเราหรือตรงกับเลขส่วนตัวเราเลขบ้านเลขรถเลขทะเบียนเลขบัตรประชาชนเลขอะไรเงี้ยให้มันถูกกับตัวเราเนี่ยไปได้ ใส่รองเท้ามีไหมดูสิมีครับ16พยมา4 6ใช่ไหมมา4ส่วน1ไปยืมข้างบนมา มา4ครั้งนี้ได้3กับ7ครับ ลองพิจารณาดู ชอบไม่ชอบอันนี้ง่าย2ทาง นะ2ทาง37 38 39 71 17 72 74 75อันเนี้ย ไม่ต้องดูตรงนี้อันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกสวยๆส่วนท่านเนี่ย3กับ7เนี่ยไปบริหารจัดการนะใส่รองเท้าข้างซ้ายข้างขวาแล้ววิ่งเอานะ ถือว่าโอเคนะเอามาฝากกัน มันก็พอไหวนะอย่างน้อยมา1ตัวก็ใช่ไหมเราวิ่งไปทางใดทางหนึ่งมันก็มีโดนมีเข้าบ้างแหละ นะครับ อ่ะเป็นน้ำจิ้มให้ถูกใจนะครับก่อนจากไปครับ คลิปรายปีเนี่ยนะรอผู้สนับสนุนอยู่นะ รีบมาไวๆ นะถ้ามาช้าก็ไม่รอแล้วก็จะทำให้แล้วเพราะว่าหลายคนเรียกร้องทวงมาแล้วประจำปี 2567 เนี่ยนะช่องอื่นเขาออกกันหมดแล้วนะช่องนี้ยังไม่มานะ ก็ต้องขอว่างๆก่อนทำสมาธิดีๆแล้วก็ทำการบ้านหน่อยดวงรายปีมันต้องทำการบ้านเยอะนะครับยังไงต้องขอขอบคุณก็รอผู้สนับสนุนรายการอยู่ด้วยนะครับถ้า ติดต่อเข้ามาก็สนใจโทรมาสอบถามกันได้ครับ 0632415693 ครับลัคนาราศีพฤษภโอ้โหดวงดูดีนะ ชัยชนะเป็นของคุณอย่างชัดเจนไม่ว่าจะแข่งขันอะไรก็จะได้รับความสำเร็จนะครับได้ดั่งใจสมหวังดวงปังส่งท้ายปีครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆครับสวัสดีครับ